ปลา เป็นสัตว์น้ำเลือดเย็น มีความหลากหลายทางสายพันธุ์ หายใจด้วยเหงือก มีการเคลื่อนไหวด้วยครีบ บางชนิดมีเกล็ดและไม่มีเกล็ด เป็นปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม จัดอยู่ในสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง มีทั้งปลากินพืชและปลากินเนื้อ เนื่องจากปลาแต่ละชนิดมีคุณสมบัติเฉพาะตัว ก็จะปรับสภาพการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน รวมถึงมีวิธีการว่ายน้ำที่แตกต่างกัน ซึ่งกลุ่มของพวกเราจะพามาศึกษาเรียนรู้ระบบทางเดินอาหารของปลานิลและปลาดุกกันค่ะ
เราจะเริ่มศึกษาทางเดินอาหารของปลานิลกันก่อน ซึ่งเป็นปลาที่กินพืช ทางเดินอาหารของปลานิลเริ่มจากปากหรือ mouth ที่อยู่ทางด้านหน้า ภายในช่องปากมีฟันรูปกรวย ใช้สำหรับจับอาหารให้มั่นคง มีต่อมเมือกและไม่มีต่อมน้ำลาย ถัดจากปากเป็นคอหอยหรือ pharynx เป็นบริเวณที่มีทางแยกเข้าสู่เหงือกหรือ gill ซึ่งเหงือกของปลานิลมีแผ่นปิดเหงือกหรือ operculum ที่หุ้มอยู่ด้านนอกเหมือนกับปลากระดูกแข็งทั่วไป ถัดจากคอหอยคือหลอดอาหารหรือ esophagus เป็นทางผ่านของอาหารลงสู่กระเพาะอาหารแล้วลงสู่ลำไส้ ซึ่งไม่ได้แยกเป็นลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ นอกจากนี้ปลานิลยังมี pyloric cecum หลายอันที่ยื่นออกมาเป็นถุงปลายตัดระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้ เปิดเข้าสู่ส่วนต้นของลำไส้หรือ intestine ซึ่งทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ย่อยอาหารและดูดซึมอาหาร ถัดจากลำไส้คือไส้ตรงหรือ rectum ซึ่งจะสิ้นสุดที่ทวารหนักหรือ anus เปิดออกสู่ภายนอกตรงบริเวณส่วนหน้าของครีบก้นหรือ anal fin ซึ่งทำหน้าที่ขับถ่ายกากอาหาร นอกจากนี้ยังมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร ได้แก่ ตับ หรือ liver ถุงน้ำดี หรือ gallbladder และตับอ่อนหรือ pancreas
ต่อมาเรามาศึกษาถึงโครงสร้างทางเดินอาหารของปลาดุก ซึ่งเป็นปลาชนิดที่กินเนื้อ ว่ามีองค์ประกอบอย่างไรบ้าง โดยทางเดินอาหารของปลาดุกเริ่มจากปากหรือ mouth ที่อยู่ทางด้านหน้า เช่นเดียวกับปลานิล โดยปากปลาดุกมีขนาดที่กว้างกว่าปลานิล ภายในช่องปากมีฟันรูปทรงกรวย ถัดต่อมาจากปากจะเป็นในส่วนคอหอยหรือ pharynx ที่ต่อกับหลอดอาหารหรือ esophagus ที่บริเวณคอหอยจะพบได้ว่ามีเหงือกหรือ gill และ operculum เป็นองค์ประกอบอยู่ณบริเวณนั้น ถัดจากหลอดอาหารจะเป็นกระเพาะอาหารหรือ stomach ซึ่งได้ถูกต่อกับลำไส้ และระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้เล็กจะพบกับ pyloric cecum จากนั้นกากอาหารในลำไส้จะถูกนำเข้าสู่ไส้ตรงหรือ rectum และออกนอกร่างกายผ่านทางทวารหนักหรือ anus ที่บริเวณส่วนหน้าของครีบก้น โดยนอกจากนี้ปลาดุกยังมีตับหรือ liver ถุงน้ำดีหรือ gall bladder และตับอ่อนหรือ pancreas
เมื่อเปรียบเทียบทางเดินอาหารระหว่างปลานิลและปลาดุกจะพบเห็นได้ว่า ความยาวของลำไส้ของปลานิลซึ่งเป็นสัตว์กินพืช จะมีลักษณะความยาวที่มากกว่าของปลาดุกซึ่งเป็นสัตว์กินเนื้อ
ทางเดินอาหารของสัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิด มีทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ โดยมีด้านหนึ่งเป็นทางเข้าของอาหารและปลายอีกด้านหนึ่งเป็นทางออกของอาหาร ซึ่งมีลักษณะเป็นท่อเหมือนกันหมด แต่บริเวณต่างๆภายในท่อทางเดินอาหารของสัตว์แต่ละชนิดจะแตกต่างกันเพื่อทำหน้าที่ให้เหมาะสมกับการย่อยอาหารที่สัตว์แต่ละชนิดกิน เช่น สัตว์กินพืชจะมีลำไส้ยาว เนื่องจากการย่อยเซลลูโลสโดยเอนไซม์ที่ได้จากจุลินทรีย์ในลำไส้นั้นเกิดได้ช้า ดังนั้นการมีลำไส้ยาวจะช่วยเพิ่มระยะเวลาในการย่อยพืช และช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสสำหรับการย่อยและการดูดซึมอาหารของลำไส้ ส่วนทางเดินอาหารของสัตว์กินเนื้อ ซึ่งมีการย่อยและการดูดซึมอาหารได้เร็วกว่า จึงไม่จำเป็นที่จะมีลำไส้ที่ยาว